สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนหลังข่าวนะคะตอนนี้เตรียมความพร้อมอุ่นเครื่องนะคะฟังนโยบายของผู้สมัครผู้ว่ากทมกันมาก็เยอะแล้วแต่ว่าวันนี้เรามาคุยกันต่อเนื่องกับนักวิชาการนะคะแล้วก็วิเคราะห์ถึงปัญหาภาพรวมของกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะดูทางออกนะคะว่าจะแก้ไขกันอย่างไรวันนี้คุยกันต่อเนื่องกับศาสตราจารย์ drdan cando เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะนักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็อาจารย์เคยเป็นผู้สมัครนะคะผู้ว่ากทมเมื่อสมัยที่แล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณอังคณาครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะคราวที่แล้วอาจารย์ก็พูดถึงการแก้ปัญหาการจราจรก็จริงๆก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราคุยกันว่า
ครับมีหลายอย่างต้องคุยกันเนี่ยไม่ได้พูด
จริงๆมีอีกหลายเรื่องค่ะ
จะ ที่จอดรถ คนไปจอดรถเสร็จแล้วก็ไปขึ้นรถสาธารณะต้องสะดวกอะไรเงี้ยนะมันหลายเรื่องแต่ว่าเราพูดกันนิดๆหน่อยๆให้เห็นภาพ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ ถ้าแก้ได้ 50% ของเรื่องที่เราคุยกันนี่ก็ถือว่า
โอ้โหความ กระฉูดแล้ว
ค่ะอย่างน้อยๆจำกัดเรื่องของปริมาณรถลงมาได้แล้วก็เร่งรัดการส่งหมวด
ครับใช่ครับ
นะคะก็จะทำให้การจราจรดีขึ้นเรื่องอื่นๆนะคะอาจารย์เอาเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็แล้วกันนะคะเรื่องนี้ก็มันประกอบไปด้วยหลายเรื่อง
ครับ พื้นที่สีเขียวใช่ไหมครับ
พื้นที่สีเขียวด้วยเรื่องขยะด้วยอาจารย์บอกแต่ละวันเนี่ยก็มีขยะที่เหลือไม่สามารถตัดได้เยอะมาก
ครับ เยอะมาก
หรือเรื่องของน้ำเสียเรื่องของอากาศนี่เข้าใจว่าถ้าแก้ปัญหาเรื่องการจราจรได้
ครับ ก็จะช่วยได้เยอะ
ก็จะช่วยเรื่องอากาศไปได้ด้วยนะคะ
ครับคงมีเรื่องควันมีเรื่องฝุ่นบ้าง
ค่ะ
จากการก่อสร้างซึ่งนโยบายที่ผมผลักดันไปคราวที่แล้วก็คือพยายามเวลาก่อสร้างเนี่ยเอาอะไรมาขึงกันอย่าให้ฝุ่นมันมาอันนี้ก็ช่วยได้บ้างฉันก็มีหลายจุดนะครับเรื่องพื้นที่สีเขียวก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะพื้นที่สีเขียวจริงๆอาจารย์บอกไม่พอ
นะ ไม่พอเพราะว่ามีแค่ 4.1 ตารางเมตรต่อ1คนไม่พอ
ค่ะ
คนเรามนุษย์1คนที่เขาไปทำวิจัยมาแล้วทั่วโลกเนี่ยแล้วมาตรฐานสากลเนี่ยมือ9ตารางเมตรต่อ1คนแปลว่าเราสีเขียวไม่พอคนถึงหดหู่
ค่ะ ค่ะ
คนกรุงเทพมีความทุกข์นะเพราะว่าเรื่องนี้ฉันจำเป็นต้องเพิ่มสีเขียวเช่น
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องคุณภาพชีวิตถูกไหมคะ
ใช่ครับคุณภาพชีวิตผมเนี่ยเชื่อว่าเราควรจะต้องทำสวนสาธารณะเพิ่มขึ้นอีกเยอะที่ว่างรกร้างว่างเปล่าเนี่ยเคยเสนอไว้ว่าน่าจำเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วนะจะไปเช่าระยะยาวก็ได้จะไปซื้อก็ได้แปลงให้เป็นพื้นที่สีเขียวและใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นที่เรียนรู้ด้วยอย่าเป็นแค่สีเขียวธรรมดาสีเขียวแบบเรียนรู้เป็นอุทยานเรียนรู้นะอันนั้นก็อันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สวนหย่อม เล็กๆที่นู่นที่นี่นะฮะ สวนแนวตั้งที่ผมเคยเสนอไว้
ค่ะ
เช่นมีสวนอยู่บนตึกสูง
อืม
บนยอดตึกสูงทั้งหมดเลย
ค่ะ
เรามีโมเดลให้คนดูเป็นตัวอย่างจากกทม.ก็ได้
อืม
ให้คนไปทำความเขียวเกิดขึ้น พื้นที่เขียวแนวขนานแนวผนัง
อ๋อ แนวตั้ง
แนวตั้งนะฮะให้โผล่เกิดขึ้นมีไม้หลายประเภทเลยครับที่เขียวได้
ค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้ตกแต่งได้สวยงาม ค่ะค่ะ
แล้วก็ยังมีต้นไม้ดอกไม้สวยๆผมเคยเสนอไว้ว่า พอเข้าเขตไหนนะนี่เป็นดอกไม้ประจำเขตเลย
ค่ะ
นะฮะดอกนี้ดอกเขาเข้าเขตเนี่ยดอกไม้เต็มไปหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็รู้แล้วว่าพอออกจากพื้นที่ตรงดอกไม้นั้นเนี่ยเป็นอีกเขตละอีกดอกไม้แบบใหม่อีกแล้ว
อ๋อ50เขตนี่ 50 ดอกเลยนะคะ
50 เขตโอ้โห50แบบเลย
50 พันเลยอ่าค่ะ
50 พันอย่างนี้ ไม่ต้องมานั่งถามเลยเข้าเขตไหนแล้วดูออกเลยนะให้เหมาะสมกับเขตสวยงาม
อ่า รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนค่ะค่ะ
น่าอยู่มี street furniture
อืม
ให้คือเฟอร์นิเจอร์ประจำถนน
ค่ะ
นะแบบนี้ทำให้เมืองสวยเมืองไม่สกปรกเมืองน่าอยู่คนจะได้อยู่แล้วรู้สึกว่าอยากอยู่
อ่า ค่ะ อืม ค่ะแต่เพิ่มพื้นที่สีเขียวไม่ใช่เรื่องใหญ่มากใช่ไหมคะคือผู้ว่ากทมสามารถที่จะ
ง่าย
จัดการใช่ไหมคะมันแตกต่างจากเรื่องการจราจรนะต้องประสานกันหลายส่วนค่ะ
ง่าย โอ้ยจราจรใช้เวลา จราจรต้องพูดตามจริงคือต้องใช้เวลาแต่ต้องทำและจะต้องเห็นดีขึ้นเป็นระยะแต่ว่าไม่ใช่ว่ากี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมไม่ได้แต่สีเขียวนี่ง่ายกว่าเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ง่ายกว่าเยอะแต่ก็ต้องใช้การบำรุงรักษาที่ผมดูมาตลอดประวัติศาสตร์อดีตเนี่ยเอามาแขวนมั่งเอามาปลูกมั่งแล้วก็ตายไปแล้วก็
อืม เหี่ยว
เฉาไปแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกเสียดายเงิน
อืม
ผมว่าต้องทำอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวที่มันค่อนข้างถาวร
ค่ะ
แล้วก็วัดได้ว่ามันอยู่ยงคงกระพันไม่ใช่เป็นงบประมาณที่หมุนเวียนเยอะแยะไปหมดตลอดเวลาใช้เงินมโหฬารแต่ไม่ค่อยคุ้มนะต้องไปดูเม็ดเงินด้วยว่าใช้ไปคุ้มไหม
อืม ค่ะ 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 อ่า
นั่นเรื่องพื้นที่นะฮะสีเขียว
ค่ะ
เรื่องขยะเนี่ย ผมมีแนวคิดตั้งแต่คราวที่แล้วคนเยอะว่าจะรวบรวมไปพิมพ์เป็นหนังสือให้เผื่อใครไปใช้
อืม
ก็ผู้ว่าหลายๆคนที่สมัครนี่ก็มีนโยบายเอาของผมไปใช้บ้างผมก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อยากจะพิมพ์ให้เขาสะดวกเอาไปใช้
อืม
ว่ามีแนวคิดคิดไว้ครบวงจรหมดแล้ว
ค่ะ
เช่นยกตัวอย่างเนี่ยขยะเนี่ยผมคิดว่าเราต้องมีไอ้วิธีการกำจัดขยะแบบรีไซเคิล
อืม
คือจัดระบบเสียทีว่าขยะทุกเม็ด ทุกก้อนทุกส่วนเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่กลายเป็นเรื่องที่เป็นภาระแต่ว่ากลายเป็นพลังงาน
อืม
ตรงนี้ต้องมีระบบเก็บขยะที่ดีมันถึงจะได้สเกลขนาดพอเหมาะสมเทคโนโลยีที่ผมบินไปดูมาจากทั่วโลกทั่วไปที่เห็นเนี่ยมันทำได้หมด
ค่ะ ค่ะ
หากเรารู้จักใช้มัน
อืม
เทคโนโลยีในการรีไซเคิลขยะให้เป็นพลังงานแล้วก็ถ้าเราสามารถแยกขยะอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
ค่ะ
ไม่เพียงให้ความรู้ประชาชนว่ามีประโยชน์เมื่อแยกขยะ
อื
ทำให้เขาเมื่อเขาแยกเป็นเนี่ยเขาได้ผลตอบแทนบางอย่าง
อืม
เมื่อก่อนเราใช้วิธีเอาไข่ให้คนแลกขยะอันนั้นไม่พอ
ค่ะค่ะ อืม
เราจำเป็นอย่างยิ่งต้องแยกให้เขาแยกขยะเป็นประเภทเพื่อจะสามารถได้ผลแรงจูงใจ
อืม
เรามีสมมติรถเก็บขยะของกทมเป็น
ค่ะ
speed truck ผมเรียก speed truck
อ่า
คือมาแบบเร็วนะฮะแล้วก็มีเบอร์ติดไว้ที่ข้างรถด้วยตรงไหนที่มันยังล้นกทมพลาดไปก็รีบโทรไปบอกภายในเวลาแป๊บเดียวนะต้องสัญญาเลยมาได้แล้วก็เก็บไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
นะมันจะได้ไม่รกรุงรังอยู่
อืมอืม
เหม็นเน่าอยู่พื้นที่ต่างๆ
ค่ะ
ข้างๆแล้วก็เอารถเนี่ยมาเก็บขยะแต่แยกประเภทใช่ไหมวันนี้เก็บขยะประเภทไหนวันนั้นเก็บขยะประเภทไหนขยะแบบอิเล็กทรอนิกส์ขยะแบบที่เป็นกากสารพิษที่อันตรายมากเลยนะ
อืมค่ะ คือรถเนี่ยก็ต้องแยกให้ด้วยคือประชาชนหลายคนบอกว่าก็แยกให้แล้วพอไปถึงรถขยะรวมกัน
ต้องแยก นั่นแหละปัญหาที่ผมชี้เมื่อตั้งแต่4 ปีแล้วก็ยังคล้ายเดิมคือไปถมรวมกันใหม่แล้วแยกไปทำไม
นะคะ ค่ะ เขาก็มีแยกบ้างพวกขวดพลาสติกหรือว่าอะไร
อันนั้นใช้ประโยชน์ได้เชิงเศรษฐกิจเอาไปเก็บเงินแต่ว่าไอ
อ่า ค่ะ จริงๆแล้วต้องแยกให้ละเอียดกว่านั้น
สารพิษเนี่ยอันตราย
ค่ะ
เมื่อพเนินเทินทึกแล้วลงไปในใต้ดินเนี่ย
อืม
น้ำใต้ลงไปในน้ำข้างล่างหรือดินฝนชะลงไปเนี่ยเป็นอันตราย
ค่ะ อืม
จำเป็นต้องคิดเป็นระบบเรื่องขยะนี่ก็ใช้แล้วก็เลิกการเมืองเรื่องขยะ
ค่ะ
แต่อย่าให้ไปอยู่ผลประโยชน์เรื่องการเมืองเรื่องขยะเกี่ยวข้องอันนี้จะช่วยเยอะนะเรื่องขยะนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับน้ำเสีย
ค่ะ
เนี่ยผมคิดว่า ทางออกง่ายๆคืออย่าให้น้ำมันนิ่งให้มันไหล
อืม
ขับจัดระบบอย่างไรให้น้ำไหลได้น้ำไหลไม่ได้บางทีเพราะอะไรขยะอยู่ในคลองก็เยอะ
ค่ะ อืม
คลองไม่ได้ขุดไม่ได้ลอกผมเคยเสนอว่าปักป้ายให้รู้ชาวบ้านรู้เลยจะได้ร้องเรียนได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะลอกคลองปีละกี่ครั้ง
อืม
ด้วยเหตุผลที่มีเหตุมีผลและปักป้ายให้รู้
ค่ะ ปัจจุบันไม่ได้มี
ไม่ได้ปักป้ายไม่ได้บอกแล้วก็
มันมี ไม่ได้ปักป้ายแล้วมันมีกำหนดไว้ไหมคะว่าปีหนึ่งกทมต้องลอกคลองกี่ครั้ง
ผมคิดว่าไม่เป็นระบบหรอกยังไม่เป็นระบบจริง
อ่า ค่ะค่ะ
ผมพยายามเสนอมานานแล้วว่าต้องเป็นระบบ
อืม
การจัดระบบเนี้ยจะช่วยมาก
ค่ะ
นะครับและให้คลองเนี่ยไหลเวียนน้ำไหลเวียนได้
อืมอืม
และเราก็ต้องบำบัดน้ำจากต้นทาง
ค่ะ
น้ำเสียเนี่ย 70% มาจากบ้านเรือน
อืม
30% มาจากโรงงาน
ค่ะ
ก็ไปคุมระบบให้ดี ว่าอย่าให้ปล่อยน้ำเสียบำบัดก่อนนะ
อืม
แล้วก็ถ้าเบื่อเราใช้รถตรวจ50 เขตรถตรวจนะคุณภาพน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสามารถที่จะสปอตได้เลยว่าตรงไหนที่เริ่มปล่อยน้ำเสียออกมาในบริเวณแถวไหนเราก็จะสามารถ narrow down ลงไปเห็นเลยว่าตรงนี้คือปัญหาที่เราต้องแก้ฉะนั้นบำบัดน้ำเสียด้วยวิธีราคาถูกแบบเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีมากมายทุกแบบมาช่วยกันแล้วแต่สเกลของพื้นที่
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่พอ บำบัดน้ำเสียของส่วนกลาง
อืม
ตอนนี้มีไม่พอ
ค่ะ
50 เขตเนี่ย ต้องมีให้ครบตอนนี้น้ำเสียออกมาประมาณ 2.5 ล้านลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ต่อวัน
ค่
นะครับแต่ปรากฏว่าเราบำบัดได้ประมาณผมว่าประมาณ 980,000 กว่าลูกบาศก์เมตร 38-39% ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเมื่อผมเคยดูครั้งสุดท้าย
อืม ค่ะ
นานมาแล้วนะครับผมว่าประมาณนี้ที่เราบำบัดได้แปลว่าน้ำเสียเหลืออยู่ประมาณ 62% ไม่ได้บำบัดมันก็เน่าสิครับ
ค่ะ ค่ะ
จะจัดการยังไงก็ต้องจัดระบบใหม่การบำบัดให้เป็นระบบ
อืม
ซึ่งการเวลามันยาวนานพอที่เราจะทำ
อืม
หากจริงจังปัญหาคือความจริงจัง
ค่ะ
ของการบริหารจัดการ
นะคะเป็นความใส่ใจนะคะที่คนที่จะมาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยก็ต้องเมื่อหาเสียงแล้วก็ต้อง
ใส่ใจ ต้องทำจริง
ทำจริงอย่างที่ได้หาเสียงเอาไว้
ต้องทำจริงและทำไม่ได้ต้องอธิบายทำไมทำไม่ได้เราเห็นใจกันได้แต่ต้องอธิบาย
ด้วย ค่ะ ค่ะ
มันทำไม่ได้เพราะอะไร
ต้องบอกประชาชน
ใช่ไหมครับ
เวลาจะได้มีผลเวลา มีผลอีกในการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปด้วยว่าเอาละทำได้ทำไม่ได้อย่างไรทำไมถึงทำไม่ได้ก็เป็นการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะคะเดี๋ยวพักกันอีกครู่หนึ่งช่วงหน้าจะกลับมาคุยปัญหาเรื่องความปลอดภัยในกทมบ้างเรื่องอาชญากรรมเรื่องยาเสพติดนะคะหรือแม้แต่จริงๆก็ควรจะเป็นเมืองสำหรับทุกคนคนพิการนะคะก็ควรจะเป็นเมืองสำหรับทุกคนจริงๆนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ครับ ได้ ใช่
กลับมาพูดคุยกันช่วงสุดท้ายนะคะเราอยู่กับอาจารย์เกรียงศักดิ์นะคะแล้วก็สะท้อนปัญหาของกรุงเทพมหานครวิธีแก้อาจารย์ก็พูดหลายเรื่องนะคะในฐานะที่เคยนำเสนอนโยบายเหล่านี้ในสมัยที่ลงสมัครผู้ว่ากทมนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องความปลอดภัยของคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาเรื่องอาชญากรรมเด็กแว้นเด็กตีกันนะคะทั้งหมดมันเป็นปัญหาที่โอเคมันไม่ได้เกิดจากกทมแต่ว่ามันกระทบกับคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพนะคะ ปล้นจี้ชิงทรัพย์อะไรต่างๆนะคะอาจารย์มองปัญหาพวกนี้ยังไงคะว่าปัจจุบันมันดีขึ้นไหมแล้วก็จะต้องแก้ยังไงบ้างอะคะ
ผมดูตัวเลข ผมเป็นพวกสังเกตตัวเลขภาพรวมก่อนแล้วค่อยมาแก้เฉพาะจุด
ค่ะ อืม
ทุก15 นาทีมีอาชญากรรมในกทม
อืม
หนึ่งราย
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยนะว่าอาชญากรรมตอนนี้มีปัญหาร้ายแรงผมก็เคยเสนอแนวทางเช่นยกตัวอย่างนะครับกล้อง
อืม
CCTV ของผมเนี่ย
ค่ะ
ผมเสนอไว้ว่า 200,934 ตัวแล้วบอกด้วยว่าควรจะอยู่ตรงจุดไหนของกทมที่จะเป็น
200,000 กว่าตัวเลย
200,934 ตัวตอนแรกผมดีเบตกับตอนนั้นคุณอภิรักษ์เนี่ยฮะสมัยแข่งขันกับผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาสงสัยว่ากล้องทีวีเหล่านี้ที่พวกผมบอกว่าต้องทำเนี่ยนะมันจำเป็นขนาดนั้นเหรอ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้เห็นไหมครับทุกคนก็เชื่อแล้วมันใช่เพราะหลังจากนี้4 ปีที่ผ่านมามีคดีเต็มไปหมดเลยที่ CCTV ช่วยจับได้และป้องกัน
ค่ะ
ฉะนั้นเมืองมันใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีตาวิเศษ
ค่ะ
แบบลักษณะ CCTV ช่วยดูมันจะยับยั้งชั่งใจคน
อ่า ค่ะ
และเราต้องดูวางเฉพาะจุดสำคัญและต้องไปสำรวจมาอย่างเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าจุดไหนควรตั้งเพราะอะไร
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฉะนั้น เมื่อเราตั้ง CCTV ไว้ทั่วเนี่ยช่วยได้เยอะแล้วก็ งานการสำรวจก็เห็นใช่ไหมครับจุดไหนที่
ค่ะ
CCTV เนี่ยมันเบากว่าจุดที่ไม่มีใช่ไหมครับฉะนั้นอย่างนี้เป็นตัวอย่างอาชญากรรมเนาะแล้วก็มีศูนย์บัญชาการ
อืม ค่ะ
24 ชั่วโมง ที่พ่อเมืองกทมเนี่ยควรจะตั้งขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อให้ไปต่อของตำรวจและของที่ต่างๆและพอข้อมูลจาก CCTV มัน on time
อืม
นะครับ ออนไลน์แล้วก็ real time
ค่ะ
ไปอยู่ในศูนย์กลางเนี่ย มันจะเกิดสัญญาณอัตโนมัติถ้าเราจัดระบบดีเนี่ยให้ไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเป็นไฟไหม้จะเป็นตำรวจจะเป็นอาชญากรรมต่างๆเนี่ยจะทำให้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันง่าย
ค่ะ อืม ค่ะ
พอจะโยงกันเนี่ยปัญหาจะเบาลง
อืม
ผมเคยบอกไฟเนี่ยในถนนซอยทุกแห่งในกทมเนี่ยนะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะหาวิธีการช่วยทำให้ไฟสว่างขึ้น
อ่าบางซอยก็มืดมืดนะคะอาจารย์
ใช่เดินแล้วหวาดเสียวผู้ชายยังเสียวเลยผู้หญิงนี่ไม่ต้องพูดถึง
ซอย ค่ะ <laughs> ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยปัญหาคืออาชญากรรมเนี่ยมันก็พอแก้ได้
อืม
ที่วิธีการควบคุมแต่ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุด้วย
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเราต้องเล่นถึงรากของปัญหาจริงๆว่าอาชญากรรมเกิดจากอะไร
อืม ค่ะ
ทำไมคนถึงทำเด็กตีกันเพราะอะไรอย่างที่พูดมานะครับฉะนั้นปัญหาของความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินเนี่ยร้ายแรงผมว่าเรื่องของ
ค่ะ
คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่สลัม
ค่ะ
หรือชุมชน
แออัด
แออัดเนี่ยมีประมาณ 1,900 ถึง 2,000 ชุมชน
อืม
มีคนอยู่ประมาณ1/3ของกทมอยู่ในชุมชนแออัด
ค่ะ
คุณภาพชีวิตคนเหล่านี้เนี่ยน่าสงสาร จะทำยังไงให้ดีขึ้นนั้นมีวิธีหลายอย่างผมเคยเสนอวิธีว่าเราเนี่ยมีมาตรการจัดระบบจริงๆที่นั่น
อืม ค่ะ
นะครับและทำเป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วยซ้ำนะเป็นไกด์ทัวร์ให้คนมาดูเขาก็จะมีคนมาดูเยี่ยมบ่อยเขาก็จะแก้ไขด้วยได้เงินด้วยมีรายได้จากสิ่งต่างๆหาบเร่แผงลอยเนี่ยเราสงสารเขาที่เขาไม่มีที่ทำมาหากินผมเคยคิดอย่างคร่าวๆว่าหาทุกจุดเลยที่หาบเร่อยู่ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
20,000 กว่ารายเนี่ยนะหาที่ที่มุดเข้าไปอยู่หลังห้องแถวริมถนน
อืม
ตีทะลุเข้าไปที่ว่างที่ตาบอดที่ต่างๆเนี่ยให้เป็นที่ขายของอย่างสะดวกกับประชาชนผู้ซื้อและผู้ขายก็เต็มใจอยากจะขายตรงไม่ใช่ไล่เขาไปขายไกลๆเขาก็ไม่ไปให้ทั่วอยู่กรุงเทพแต่อย่ามาอยู่บนฟุตบาทในที่สุดนะ
ค่ะ
ค่อยๆพากลับเข้าไปอยู่ให้เมืองสะอาดฟุตบาทเดินได้
อืม ค่ะ
อย่างสะดวกผมว่าอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้คุณภาพดีขึ้น
ค่ะ
ยังมีเรื่องสุขภาพกายคนเนี่ยคนกทมเนี่ยผมดูนะประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์ 45% เนี่ยเป็นโรคอ้วน
ค่ะ
นะครับโรคความดันโลหิตเนี่ยอาจจะประมาณเกือบ 30% คนที่เป็นโรคเบาหวานอาจจะอีกสัก 3% นั่นแปลว่ามีปัญหาเรื่องอาหาร
อืม
มีปัญหาเรื่องวิธีการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายอาหารไม่สะอาดอาหารไม่มีคุณภาพเนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยกทมทำได้เยอะเลยถ้าผู้บริหารเอาใจใส่นะครับ
ค่ะ
ลงมาช่วยเพราะใครจะไปตรวจอาหารได้หมด
อืม
ใครนะมันต้องสร้างมาจากส่วนกลางอาหารสะอาดไม่มีสารพิษตกค้างนะต้องคุมกันอย่างจริงจัง
ค่ะ อืม
มีเรื่องการศึกษา ผมมองว่า กทมมีโรงเรียนอยู่ 437 โรง มีนักเรียน 300,000 กว่าคนมีครูเกือบ 16,000 คน นะครับมี ทรัพยากร ด้านการศึกษาอื่นๆอีกเช่น มีมหาวิทยาลัย ของกทมเองเนี่ยทำให้ดีเนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพได้เลยผมเคยเสนอแนวทางว่าทำยังไงจะยกมาตรฐานการศึกษาให้เทียบเท่าสาธิตให้ได้ในเวลาระยะยาวนะครับและทำให้ได้เป็นขั้นๆทำให้เป็นโรงเรียน2ภาษา
ค่ะ อืม
จะจัดการยังไงเพื่อในความจำกัดทรัพยากรเพื่อทำให้คุณภาพการศึกษาในคนอยากเข้าโรงเรียนกทมอย่างเงี้ยมีเรื่องทำเยอะ
ค่ะ ค่ะเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องคนพิการสักนิดนึงค่ะ
คนพิการผมมองว่าคนพิการเนี่ยเรามีอยู่เยอะมากในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เข้ามาอยู่ในกรุงเทพไม่สะดวกเคยเสนอนโยบายว่าจะต้องมีทางลาดขึ้นตึกทุกตึก
อืม
ให้เหมาะสมคนมนุษย์ล้อจะได้เข้าได้
ค่ะ
รถเมล์ขนส่งมวลชนทุกอย่างเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งต้อง เดี๋ยวนี้เขามีกันทั่วโลก
ค่ะ
สามารถทำง่ายแล้วสมัยผมเสนอยังไม่เต็มที่เท่าวันนี้ เราสามารถทำให้คนพิการขึ้นรถสาธารณะได้เขาจะได้ไม่ต้องทุกข์ยาก
ค่ะ
ขึ้นด้วย ยากลำบากด้วยแพงต้องรถส่วนตัวรถแท็กซี่และก็ไม่ถูกจองจำอยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ อืม
คนพิการก็ยังนอกจากมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วยังทำงานได้อีกด้วยเนี่ย
ค่ะ
ผมว่านโยบายแบบนี้ผมว่าเราต้องห่วงใยคนเป็นแสนแสนนะครับที่เป็นคนพิการคนชราในกทมเนี่ยมีประมาณถ้าผมดูจริงๆ700,000
อืมค่ะ
กว่าคน
ค่ะ
700,000 กว่าคนนะครับ
อืม
ฉะนั้นเมืองกรุงเทพเป็นเมืองที่ถ้าเข้าเกณฑ์มาตรฐานการวัดความชราเนี่ย
อืม
เป็นเมืองชรา
ค่ะอย่างผู้สมัครบางคนเนี่ยนะคะก็หาเสียงในทำนองที่ว่าอยากจะเพิ่มเบี้ยชรานะคะให้กับผู้สูงอายุอันนี้เป็นหน้าที่เป็นอำนาจที่สามารถทำได้โดยผู้ว่ากทม
ก็เอาเงินจากกทมถ้าเบิก
เสริมเข้าไป
ถ้ามีก็ได้เพียงแต่ว่าเราจะแก้ด้วยวิธีครบวงจรยังไงนะฮะเพราะว่าอยู่ดีๆแค่ให้เงินอย่างเดียวอาจจะไม่ค่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่สมควรทั้งหมดที่จะแก้ปัญหาได้ครบถ้วน
ค่ะ
อาจจะต้องคิดวิธีการว่า ครอบครัวที่ไม่มีแรงจูงใจ
อืม
ที่จะดูแลคนชราในยุคต่อไป
ค่ะ
นะฮะจะ ทำอย่างไรคนชราจะอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีดูแลตัวเองจนถึงอายุที่ยังแข็งแรงอยู่
อืม ค่ะ
นะฮะว่าทำได้ไหมงานทำได้ไหม
อืม
คนชรามีประโยชน์เป็นคลังสมองมีความรู้ใช้ประโยชน์แทนที่จะ ปล่อยให้เป็นเพียงแค่คนที่เฉาอยู่กับบ้าน
ค่ะ
ผมยังคิดว่ามีวิธีเชิงรุกอีกมากที่ทำนอกจากแค่ช่วยเงินครับ
อืม ค่ะคุณอาจารย์มองยังไงบ้างคะว่าปัจจุบันนี้ผู้สมัครก็มีอิสระก็เยอะนะคะสังกัดพรรคอยู่2พรรคใหญ่ด้วยกันนะคะฟังจากปัญหาที่อาจารย์สะท้อนมาเนี่ยบาง บางปัญหาก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้ผู้ว่าที่ประสานได้นะคะแต่ว่าบางครั้งบางเรื่องก็ฟังแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้ผู้ว่าที่ตรวจสอบแล้วก็คานกันได้นะคะควรจะเป็นผู้ว่าที่เป็นพรรคเดียวกับรัฐบาลหรือควรจะแยกออกมาเลยเป็นผู้ว่าอิสระนะคะที่ไม่ขึ้นตรงกับพรรคไหนอาจารย์คิดว่าปัจจุบันแนวโน้มนะคะเป็นยังไงเพราะว่าอาจารย์เคยลงอิสระอาจารย์ก็เห็นว่าสุดท้ายก็ยังเป็นผู้ว่าที่เป็นสังกัดจากพรรคการเมืองอยู่คนกทมก็ยังไงคะอาจารย์มอง
คือจริงๆในความเห็นผมเนี่ยอยู่ที่ตัวผู้ว่าผู้สมัครซะเยอะเลย
ค่ะ
สังกัดไม่สังกัดถ้าคนนั้นเป็นคนมีคุณภาพเชิงบริหารนะคืออย่าเล่นการเมืองกันหนัก
อืม ค่ะ
เอาบทเชิงบริหารคนมาทำงานเนี่ยต้องบริหารเก่งจริงๆบริหารเก่งจริงๆนะบริบทที่แตกต่างเนี่ยทำได้หมด
ค่ะ
จะอิสระจะอยู่พรรคทำได้หมดจะได้เปรียบเสียเปรียบที่ตัวเขาทำเป็นไหม
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นอิสระเขาต้องทำแบบหนึ่งถ้าเขาเป็นสังกัดพรรคต้องทำอีกแบบหนึ่ง
อืม
ถ้าเขาอยู่สังกัดพรรคเดียวกับรัฐบาลเขาก็ได้เปรียบตรงที่คล้ายๆว่า สามารถไปขอเงินรัฐบาลมาได้ถ้าเพิ่มรับความร่วมมือเต็มที่จริงๆมันไม่ควรเป็นเรื่องการเมืองนะฮะจริงๆก็ต้องร่วมมือกันตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเผื่อว่าขัดแย้งตีกันมากๆมันก็เป็นผลร้ายคนกทมถ้าเป็นฝ่ายตรงข้ามก็สามารถจะสร้างแรงกดดันให้รับความร่วมมือได้อยู่แล้วถ้าฉลาดทำเป็น
ค่ะ แสดงก็คือขึ้นอยู่กับคนบุคลิกแล้วก็ลักษณะ
ขึ้นอยู่กับคน
ของตัวคน
ตัวผู้สมัครเลย
ค่ะ
ว่าผู้สมัครคนนั้นเนี่ยตัวเองเป็นอย่างไรงานมีอะไรแล้วรู้จักเอาทุกอย่างทุกองคาพยพมาช่วยเพื่อหนุนให้งานสำเร็จสำคัญคือหัวใจต้องทุ่มเทอยู่กับประชาชนผมว่าคนพวกนั้นทำได้ถ้าหากว่าเขาเนี่ยตั้งใจจริง
อืม ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้น
ผมไม่เชื่อว่าทำไม่ได้
อิสระหรือสังกัดพรรคไม่สำคัญ
ครับ
อาจารย์อยากให้คนกทมเลือกผู้ว่าที่
เลือกคนที่มีคุณภาพที่สุด
เลือกคนค่ะ
เลือกคนที่มีคุณภาพจริงๆและคนที่แสดงอาการทุ่มเท
อืม ค่ะ
อยากทำจริงๆอาจจะต้องดูสักหน่อยว่าเขาทำเป็นไหม
อ่า อืม
ฝีมือมีไหมหรือว่าพูดโคมลอยเฉยๆนะครับดูอาการเนี่ยเชื่อได้ไหมว่าทำเป็นอย่างเงี้ยผมว่าสำคัญ
ค่ะ ค่ะ ฟังจากนโยบายดูด้วยว่าทำได้หรือเปล่าเป็นบรรยากาศของปีนี้อาจารย์ดูแนวโน้มแล้วรู้สึกว่า4
ฟัง
ปีที่แล้วกับตอนนี้นะคะแตกต่างกันไหมคะดูคนกรุงเทพตื่นตัวเรื่องการใช้สิทธิ์เนี่ยบอกว่าก็ประมาณสัก 50%
คือเป็นอย่างนี้ตลอดมาครับ
ตลอดเลย
คืออีก50น่าสงสารนะพวกเขาเนี่ยคงคิดว่าเขาไม่มีความหมายเพราะเห็นการเมืองแล้วก็คงแก้อะไรไม่ได้แต่จริงๆไม่ใช่อะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำได้ถ้าเขาออกมาแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกเพราะรู้สึก
รอบนี้อาจารย์ประเมินเนี่ยค่ะคือ
ผมคิดว่าก็คงคล้ายๆเดิม
อืม
อาจจะคล้ายๆเดิมไม่ค่อยต่างเท่าไหร่หรอกคนกทมยังรู้สึก
ค่ะ
ว่าผู้เลือกตั้งไปก็ใช่ที่มักจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า
อ่า ค่ะ
คนมีคุณภาพ จำนวนน้อยที่เสนอตัวในประเทศไทยในการเมืองทุกระดับนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่มันแล้วก็ถูกมองว่าการเมืองมันชั่วร้ายไม่ดี
อ่า ค่ะ
แต่ไม่ได้มองการเมืองเป็นเรื่องคุณธรรมว่าคนมีคุณธรรมมีความสามารถควรจะเสียสละมาช่วยการเมืองยังคิดเป็นผลประโยชน์มันจึงทำให้คนเบื่อหน่ายผมจึงอยากเห็นคนกทมเนี่ยออก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มาแสดง เอกสิทธิ์ของตัวจริงๆเนี่ยมันจะได้ผล
อืม ค่ะอาจารย์อยากจะลงอีกสักสมัยไหมคะ
ผมกลัวว่าคือจริงๆนะผมเต็มใจตลอดมาที่จะช่วยเพราะว่าคิดว่ากทมเนี่ยเป็นภาระห่วงใยของเมืองหลวงถ้าทำเมืองหลวงได้ดีให้คนเห็นเนี่ยประเทศมันก็จะมีต้นแบบที่ดีที่จะไปบริหารได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แต่ปัญหาคือผม ไม่มีทุน
อืม
การเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยนะครับต้องใช้เงินมโหฬารอย่างถูกกฎหมายตามที่กกต.ตั้งไว้ครั้งนี้เกือบ50
ค่ะ
ล้าน
ใช่ไม่เกิน49 ล้านค่ะ
แล้วได้เงินเดือน100,000 บาทได้4 ปีได้ 4-5 ล้านเนี่ย
ค่ะ
มันบังคับให้ผู้สมัครซื่อสัตย์สุจริตที่ไม่ได้คิดจะคดโกงเนี่ย
อืม
ไม่รู้จะเอาเงินจากไหน
มาหาเสียงคะ
สมมติผมไปขายที่มารอบที่แล้วสมมตินะฮะ
ค่ะ
เอาญาติมิตรขายที่ช่วยอย่างเงี้ยสมมติเงี้ย
อ่า
แล้วรอบที่สองผมจะขายที่ที่ไหนอีกเหรอครับ
อ่า
หรือถึงแม้ประกาศถ้าไม่เหลือสักผืนหนึ่งจะขายเนี่ยจะขายใคร
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้เป็น เราพูดกันเงี้ยประชาชนเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากได้คนดีแต่ไม่ลงทุนเนี่ยไม่มองการเมืองเป็นเรื่องการทำบุญ
อืม
ต้องมองเป็นทำบุญเพราะเป็นได้บุคคลสาธารณะต้องใช้เงินสาธารณะ
ค่ะ อืม
พอใช้เงินส่วนตัวปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่คิดจะมาเอาคืน
อืม
โดยการคดโกงบ้าง
ค่ะ
แต่ถ้าเบื่อแบบเสียสละจริงๆก็ทำไม่ได้บ่อย
อืม
ผมจึงพูดตามตรงคือผมไม่มีปัญญาไปลงเลือกตั้ง
ค่ะ อ่า ก็เลยได้สมัยเดียวก่อนอนาคตไม่ได้ไหมคะอาจารย์ถ้าเราลง
ใช่ คืออะไรที่ทำประโยชน์กับส่วนรวมได้ด้วยไม่ว่าจะการเมืองไม่การเมืองนะผมเป็น
อ่า ค่ะ
ฝ่ายอยากเห็นบ้านเมืองดีอาจจะลงเลือกตั้งแต่ไม่ลงก็ได้
ค่ะ อืม
จะเป็นระดับชาติระดับท้องถิ่นอะไร
คือไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองก็มาช่วยอ่าค่ะ
ไม่จำเป็นแต่ว่าเต็มใจถ้าประชาชนเนี่ยตระหนักแล้วก็ผมไม่ชอบเป็นขอทาน
ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างไปเที่ยวขอเงินคนเนี่ยผมไม่ค่อยอยากขอ
ค่ะ
เพราะขอแล้วมีเรื่องผูกมัดเยอะ
อืม
ให้เราต้องไปทำตามอะไรแต่ถ้าประชาชนมากันคนละเล็กคนละน้อยนะ
ค่ะ
มาคนละ100-200 บาทแล้วมาเป็นล้านคนช่วยเรา
ค่ะค่ะ
ทำงานการเมืองแล้วผมว่าอย่างนั้นสนุกจะทำให้รู้สึกเราเป็นคนของประชาชน
อ่า ค่ะ
ที่เราเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตทำประโยชน์ได้เต็มที่โดยไม่ต้องคอยติดหนี้บุญคุณผู้นายทุนไอ้ตรงเนี้ยคือปัญหาร้ายแรงในใจของคนที่พร้อมเสียสละแต่
อืม ค่ะ อ่า
ไม่พร้อมทำชั่ว
ค่ะ <laughs> ก็คอยลุ้นและเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกรียงศักดิ์ก็แล้วกันนะคะถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ลงมาเล่นการเมืองแบบเต็มตัวแต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่ายังเป็นนักวิชาการแล้วก็อยู่ช่วยในการที่จะพัฒนาประเทศได้ถ้ามีโอกาสก็พร้อมเสมอนะคะแล้วก็วันนี้ได้ฟังมุมมองของอาจารย์ที่เป็นคำแนะนำดีๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้น3
ครับ
มีนาคมฟังอาจารย์แล้วก็ต้องออกไปใช้สิทธิ์นะคะเพื่อที่จะวัดกันไปเลยคะแนนเสียงของคนกทมนะคะว่าอยากให้กทมนั้นเป็นอย่างไรต้องขอบพระคุณศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะคะนักวิชาการอาวุโสมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณอัคนาครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะหมดเวลาสำหรับรายการคนหลังข่าวด้วยนะคะดิฉันอังคณางและอาจารย์เกรียงศักดิ์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ